คำพูดว่า เอ๊ะ ทำไมฝ้ามันดูรักษายากจังเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำพูดที่
อื ม
ยากมากที่ถามว่าทำไม
เป็นคำพูดที่ง่าย แต่หาคำตอบยากยาก
แต่แต่แต่หาคำตอบยากยาก
Beer Sujinan ที่ปรึกษาปัญหาผิวและธุรกิจ ประจำบริษัท ลาชูเล่ คอสเมติค ประเทศไทย จำกัด ผู้ให้ความรู้ นาวาเอกหญิงชนกนาฏ วรากร ทองประดิษฐ์
คนที่จะดูแลเรื่องฝ้า
ค่ะ
รักษาเรื่องฝ้าอย่างเงี้ย เขาจะต้องเข้าใจในเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่เลยอะที่เจอกันนะคะ
อืม
เข้าใจว่าผิวของคนเราเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยชั้นของผิวหนังก็จะแบ่งออกเป็นง่ายๆเลยก็คือ
อืม ครับ
ชั้นหนังกำพร้าซึ่งเป็นชั้นนอกสุดแบบว่าหลุดลอกออกไปนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งบริเวณชั้นนอกเนี่ยมันก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวเด็กหรือว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยการผลัดเซลล์ผิวของคนเราเนี่ยมันก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าวัยรุ่นหรือว่าเด็กเนี่ยเขาเวลาเขาเป็นแผลหรือว่าเวลาเขาไปโดนอะไรมาเนี่ยเวลาการหายเนี่ยก็จะง่ายหรือว่าเราไปโดนแดดหรือว่าเราไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลาไม่นานนัก
ครับ อืม อา ครับ แสดงว่าอายุมี มีส่วนประกอบหลักสำคัญอืม
แน่นอนแน่นอนนะคะอายุมากขึ้นนะคะการผลัดเซลล์ผิวมันก็จะช้าลงตามวัย
อืม ครับ ครับ
อันนี้คงเป็นเรื่องปกติของฟังก์ชันของการทำงานอยู่แล้วใต้ลงไปเนี่ยก็จะเป็นเซลล์ผิวที่เรียกว่าชั้นหนังแท้
อืม หนังแท้ครับผม
ซึ่งในบริเวณชั้นหนังแท้เนี่ยจะมีอะไรที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมากมายเลยในบริเวณนั้นนะคะซึ่งรูขุมขนเนี่ยมันจะมีอะไรที่มาออกบริเวณนี้บ้างก็จะเหงื่อต่อมไขมันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ในบริเวณนี้ก็จะมีเส้นประสาทเกิดปัญหาในบริเวณนี้มากมายนะคะ
อืม ๆ ๆครับ ต่อมไขมัน ครับผม ครับ
ทีนี้รอยต่อระหว่างชั้นหนังกำพร้ากับชั้นหนังแท้เนี่ย
อา ครับ
มันก็จะมีเซลล์อยู่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเมลาโนไซต์นะคะซึ่งบริเวณเมลาโนไซต์เนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตเมลานินซึ่งเราจะได้ยินคำนี้ค่อนข้างบ่อยมากเลยเมลานินก็คือเม็ดสี
อืม อืม ครับ ครับ อ๋อ
นั่นเองนะคะ
ครับผม
ค่ะตัวเมลานินเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเป็นเม็ดสี
ครับ
นะคะทำให้คนเราเนี่ยที่ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยจะมีเม็ดสีที่มันแตกต่างกัน
วัดกันตรงเมลานิน
วัดกันตรงปริมาณเมลานินแล้วก็ฟังก์ชันของเมลาโนไซต์
ครับผม อ๋อ อะฮะ
นี้ถ้าเกิดว่าเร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 าพูดถึงเรื่องของเม็ดสีเนี่ยเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของ
อืม ครับ
skin type นะคะซึ่ง
อา
skin type เนี่ยมันก็จะแบ่งออกไปตั้งแต่หนึ่งจนกระทั่งไปถึงหกเลย
ครับ
ถ้าหนึ่งเนี่ยชนพวกนี้ก็จะเป็นคนผิวขาวมากเลยนะคะอย่างเช่นฝรั่งที่อยู่
อือ ๆ ๆๆครับ
ค่ะทางด้านพวกสแกนดิเนเวียอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะขาวมากเลยเมลาโนไซต์เขาก็จะน้อยขาวขาวอะไรพวกเนี้ยหนึ่ง
อืม อืม
สองเรียงมาสาม สี่ก็จะมาเรียงมาอยู่ในพวกทางด้านเอเชียแล้วใช่ไหมคะอย่างเราก็อาจจะเป็น
ครับ ๆ
skin type สี่
สี่ อะฮะ
อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าห้า หกไปก็จะยิ่งเข้ม skin type ขาวๆเนี่ยเมลาโนไซต์น้อยการสร้างเมลานินน้อยพวกเนี้ยผิวขาวจริงอยู่ข้อดีก็คือไม่ไม่ไม่คล้ำ
ก็จะน้อยลง ดูไม่หมองอืม
ดูไม่หมองอ่าอาจจะดูดีขาวจริงแต่ข้อเสียของเขาก็คือเวลาโดนแดดเนี่ยเมลานินเนี่ยจะมีหน้าที่ทำหน้าที่ก็คือเวลาโดนแดดเมลาโนไซต์สร้างเมลานินมาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เมลานินจะมีหน้าที่ทำให้ มันไม่ไหม้
อ๋อ
อ่าใช่ไหมคะ
ผิวของเราไม่ burn ไม่ไหม้อ๋อครับผมครับ
ผิวของเราเนี่ยมันไม่ burn ใช่ไหมคะไม่ไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่เป็นพวกฝรั่งเนี่ยเวลาโดนแดดเนี่ยผิวก็เลยไหม้ไหม้ได้ง่ายถูกไหมคะเวลาเจอพวกแดดแต่ในขณะที่คน
ไหม้ง่ายอืมครับ ครับ
skin type ที่ค่อนข้างสูงๆเนี่ย
อืม
โอกาสการไหม้เนี่ยน้อยมากเลยก็คือไม่ไหม้นั่นเองแต่อาจจะทำให้ผิวเนี่ยคล้ำขึ้น
ครับ อืม ๆ
พอคล้ำขึ้นสักระยะเวลาหนึ่งสักพักหนึ่งผิวคล้ำนั้นมันก็จะค่อยๆน้อยลงไป
ครับ
แล้วก็กลับมาเป็น skin type ตามปกติของเขาอันนี้ก็คือความลับของเมลานินนั่นเองนะคะเพราะนั้นเวลาคนที่เราขาดเมลาโนไซต์ไปก็คือเม็ดสีมันหายไป
อ๋อ เมลานินครับผม ครับ ผลิตน้อยปะ อา
ก็จะกลายไปเป็นพวกด่างขาว
อ๋อ ครับผม
ซึ่งคนไข้พวกด่างขาวเนี่ยเราก็ต้องกลัวเพราะว่าพวกนี้จะทำให้เวลาผิวเราไม่มีเมลาโนไซต์เนี่ย
ครับ ครับ
แสง ยู วี เนี่ยก็จะมาทำร้ายผิวได้โดยตรง
โดยตรงไม่มีเกราะป้องกัน
ไม่มีเกราะป้องกันก็จะเกิดพวกมะเร็งผิวหนังได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังถึง
อ๋อ อ๋อ ครับ
ข้อดีหรือประโยชน์ของเม็ดสี
เมลาอืม เมลานิน
อย่าได้ไปรังเกียจเขาอ่าเขาสร้างมาเนี่ยเขามีประโยชน์
ครับ อืม
ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับฝ้าอย่างไร
อา ครับ
อ่ามาเข้าเรื่องของฝ้าละเมลาโนไซต์ถ้ามันสร้างโดยทั่วๆไปปกติมีการสร้างแบบให้ผิวสีมันเนียนมันก็ดีไม่มีอะไร
ประเด็นมาตรงนี้อาครับผม ครับ อืม ๆ ครับ
แต่ถ้าเกิดมีการสร้างแบบผิดปกติมีการพูของเมลานินแบบผิดปกติก็คือเยอะเกินไปในเฉพาะที่นะคะเฉพาะที่
อืม ครับ อา ครับ
ที่ตรงนั้นคืออะไรฝ้าก็คือมีการก่อให้เกิดเม็ดสีผิดปกติในบริเวณโดยเฉพาะบริเวณฝ้าจะเกิดที่บริเวณหน้าใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ซึ่งโดยมากมัก
มันเป็นจุดรับแสงโดยตรงอืม
ถูกต้องโดยถ้าเกิดโค้ชจะดูว่าส่วนมากเนี่ยมันเกิดในบริเวณไหนมันก็มักจะเกิดในบริเวณที่หน้าแล้วก็ไม่ใช่ทั้งหน้าด้วย
โหนกแก้ม
โดยมากอ่า
อา เนินสูง ๆ ตรงเนี้ย
ถูกต้องแต่ต้องเป็นบริเวณที่ถ้าเราสังเกตเนี่ย
อะฮะ ครับ
จะเป็นบริเวณที่โดนแสงค่อนข้างเยอะมักจะเป็นโหนกแก้ม
ครับ อา ครับ
มักจะเป็นหน้าผาก
ครับ
มักจะเป็นสันจมูกอะไรเงี้ยเป็นส่วนใหญ่จุดที่สันนิษฐาน
อืม
ว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้ามากที่สุด
ครับ
จึงเป็นแสงแดดจึงเป็นผู้ร้าย
ผู้ร้าย
อันดับหนึ่งของแดดก่อน
แสงแดด อา
ถามว่าทำไมแดดจึงเป็นผู้ร้ายก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่ามันไปทำงานยังไง
ครับ อาครับ
มันเป็นผู้ร้ายได้อย่างไรที่ส่องลงมาที่ผิวโลกเนี่ย
อา ครับ
มันจะแบ่งออกเป็นที่หนึ่ง
ครับ
แสงแดดให้อะไรเราบ้าง
อะฮะถูกไหมครับ
ใช่ไหมแสงสว่างใช่ไหมคะเพราะตอนเช้าจนกระทั่งถึงอ่ะ
อา ใช่ๆ อามีแสง
มันต้องมีแสงเขาเรียกว่า
ครับครับ
visible light อันเนี้ยได้แน่นอนซึ่งเป็นประโยชน์เพราะถ้าโลกเรามืดตลอดเวลาโอ้ไม่ไหว
ครับ อืม อา ก็ไม่มีอะไรเติบโตด้วยแล้วก็มืดหมดใช่
ชีวิตก็ไม่มีชีวิตมืดมนชีวิตมันก็จะไม่มีอะไรเติบโตขึ้นมาเลย
ๆ ใช่ๆ ครับ
อันที่สองให้อะไรอีกให้ความร้อนค่ะ
อา ถูกครับ
ความร้อนมาจากอินฟราเรด
อื
อ่าถ้าเราเรียนนะมันก็จะต้องมีอินฟราเรด
ม ครับ
ต่อด้วย visible light
อืม
และถ้ามีอินฟราเรดก็ต้องมีแสงเหนือม่วงหรือเรียกว่าอัลตราไวโอเลตนั่นเองทีนี้อัลตราไวโอเลตเนี่ยค่ะมันจะต้องประกอบไปด้วยอัลตราไวโอเลต
อืม อืม
A B และ C
มีสามมีสามประเภทอีก
นะคะมีสามอัน
อ่า
ใช่ แต่ว่าบังเอิญ อัลตราไวโอเลต C เนี่ย มันยังลงมาไม่ถึงพื้นนะคะด้วย
อืมมันมีชั้นบรรยากาศที่อ่า
wavelength ใช่หรือว่าความยาวคลื่นของมันเนี่ย
ครับ
มันยังลงมาไม่ถึงพื้น เพราะฉะนั้นผู้ร้ายที่
ครับ ตัวดีเลย
ลงมาตัวดีของเราเนี่ยจะมีแค่สองคนคือใน
อ่า
A กับใน B
กับใน B เนี่ย
ใน A ทำให้เราเกิดความแก่
เหี่ยว
และใน B ทำให้เราเกิดการไหม้นั่นเอง
หมองหมองคล้ำดำเหมือนโดนของ
ถูกต้อง แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ครับ
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดฝ้าได้ เพราะไปกระตุ้นทำให้เมลาโนไซต์ทำงานเยอะ
อ๋อ ครับ
ผิดปกติ
แสดงว่าโทษทีครับคุณหมอ เมลาโนไซต์เนี่ยต้องทำงานทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าการเกิดฝ้าเนี่ยเขาทำงานผิดปกติ ซึ่งเกิดจากปัจจัยกระตุ้น
ใช่
ผู้ร้ายของเราที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือในเรื่องของแสงแดด ก็จะมี
ใช่
ยู วี เอ ยู วี บี ตรงนั้นด้วยที่ไปกระตุ้นเมลาโนไซต์ให้นางทำงานเยอะๆเยอะๆเยอะๆขึ้นอืม
ใช่ ค่ะ เยอะ ใช่แต่ว่าเอ๊ะ
ครับ
ละครเรื่องนี้มีผู้ร้ายคนเดียวไหมนะ
นะ ไม่น่าจะใช่ไม่งั้นไม่สนุก
มันก็อาจจะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืมครับผมฮะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยมันไปโฟกัสแค่เรื่องของต้องเป็นเรื่องแดดอย่างเดียวแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นบางคนเราก็เลยใช้วิธีป้องกันโดยการทาครีมกันแดดทุกวัน
อ่า ครับผม
แล้วป้องกันเราตัวเราจากตัวผู้ร้ายคนนี้แล้ว
อ่าฮะ
หลบแดดอย่างด
ไม่เป็นแน่
ี ไม่เป็นแน่นอนใส่หมวกกางร่ม
ใส่หมวก มีร่มกันยู วี นั่นนู่นนี่
ถูกต้องสาเหตุเหล่านั้นมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
เช่นว่า เอ๊ะ ทานยาอะไรที่ไปกระตุ้นทำให้เมลาโนไซต์นั้นทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่า
อ
ยาเหล่านั้นืเช่น
ม
ฮอร์โมนนะคะเช่นยาคุมกำเนิดหรือเปล่านะคะ
ฮอร์โมน ครับ
หรือยาบางตัวที่กระตุ้นทำให้เมลาโนไซต์ทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่า
ครับ
นะคะ อันที่สอง ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำให้หน้าเราเนี่ยมีโอกาสทำให้เมลาโนไซต์ทำงานเยอะเกินไป พวกครีม เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าครีมเครื่อง
คุณภาพ
คุณภาพต่ำหรือเปล่านะคะหรือว่าครีมบางตัวที่
ต่ำอาครับผม หรือที่มีสารแปลกปลอมอ่าที่ไม่เหมาะกับผิวหน้าเราครับผม
มีสารแปลกปลอมหรือเปล่า ถูกต้องนะคะหรือว่าปัจจุบันเราทำงานเนี่ย เราไม่ได้ทำงานกลางแดดอย่างเดียวนะแต่ว่าเราทำงานอยู่กับแสงไฟ
ครับ
ซึ่งแสงไฟทั้งหลาย
อืม นีออนมีผลด้วยเหรอครับ
มีผลในทั้งหลาย
มือถือล่ะครับ
ทั้งหลาย สาเหตุมันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
พันธุกรรมก็มีผล
แน่นอน พ่อแม่เป็นอย่างไรเรามีโอกาส
อืม
มีโอกาส เราต้องบอกว่าเรามีโอกาสทุกๆโรคนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทุกๆโรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อ เพราะโรคติดต่อเป็นโรคของติดต่อระหว่างเชื้อ เชื้อโรคแต่โรคอื่นๆค่ะ
ครับผม อืม
มันมีโอกาสที่ส่งต่อพันธุกรรมอยู่แล้ว ซึ่งพันธุกรรมเนี่ยมันยากต่อการหลีกเลี่ยง สาเหตุบางอย่างป้องกันได้ต้องป้องกัน
อืม ครับ
อะไรรักษาได้คุณรักษา
อืม
อะไรบางอย่างไม่ได้ ก็ลอง let it be เช่นพันธุกรรมอันนี้จะแปลว่าไม่ได้
อืม อืมอืมๆ
อันนี้ อันนี้เสียงสูง
ครับ
ก็ต้องปล่อยมันไป
ครับ
แต่ว่าเราต้องรู้ไว้นะคะเพื่อว่า
อะฮะ
keep in mind หรือเก็บไว้ในใจว่า อ้อ นะ มันมีบางอย่างที่มันแก้ไม่ได้
ครับ
นะคะ
อืม
ค่ะ
มีโอกาสทั้งหมด
มีโอกาสด้วยทั้ง
อืมก็จะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนนะครับที่
ค่ะ
หรือว่ายา หรือว่าครีมหรือว่าพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ หรือไม่ หรือแม้กระทั่งว่าแสงไฟ แสง การทำอาหารก็มีผล
อีกอันนึงที่ชอบพูดมากเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นได้ แต่มันเป็นได้ก็คือ สเตรส
โอ้อันนี้ไม่น่าเชื่อทำไมถึงมีผลความเครียด
สเตรสเนี่ยค่ะ เพราะว่าแน่นอนเพราะมันมีผลต่อเรื่องฮอร์โมนในร่างกาย
ครับ
อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย พวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ส่งผล
อ๋อ ทั้งสิ้น
ทั้งทั้งสิ้นนะคะ
แสดงว่าการกินอาหาร
ค่ะ
ก็มีผล
ใช่ คำพูดว่า เอ๊ะ ทำไมฝ้ามันดูรักษายากจังเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำพูดที่
อื ม
ยากมากที่ถามว่าทำไม
เป็นคำพูดที่ง่าย แต่หาคำตอบยากยากอืม
แต่แต่แต่หาคำตอบยากยากใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่นอกจากเรื่องของภาวะเรื่องของแดดแล้วเนี่ยมันมีเรื่องอื่นๆด้วย
เกิดจากการที่เอาหน้าตัวเองไปหาปัจจัยกระตุ้น เช่น พอรู้ว่าเป็นฝ้าแล้วก็ไปหาครีมรักษาฝ้า ซึ่งอาจจะไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่ามีมาตรฐานมากน้อยแค่ไหน
ใช่
ก็เร่งกระตุ้นให้เมลาโนไซต์เนี่ยผลิตเม็ดสีเมลานินเพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้
ใช่ ค่ะ
อันนี้อันนี้เราเราไม่ได้สรุปว่ามันมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือโอกาสของการเป็นไปได้ซึ่งมีค่อนข้างสูง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนไปทำเลเซอร์หรือเนี้ยก็มีโอกาสก็มีโอกาสเช่นกัน
ค่ะ
ถ้าไปเจอเลเซอร์ที่ไม่ได้เฉพาะที่จะมาดูแลในเรื่องของฝ้า
ใช่หรือว่าผิดผิดผิดชนิดของเขาใช่ค่ะ
ผิดประเภทอืมอืมการลอกหน้าการทาครีมการทาอ่าการทำเลเซอร์เนี่ยมันคือปัจจัยที่มีโอกาสกระตุ้นให้เมลาโนไซต์ของเราเนี่ยทำงานผิดปกติก็คือผลิตเมลานินเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
นอกเหนือจากการดูแลเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ ที่ผิดวิธีหรือผิดความถี่
ครับ
อันนี้ก็สำคัญเพราะเช่นบางคนเนี่ยอยากจะทำให้มันหายเร็ว
อ่า อ่าฮะ
แน่นอนอ่ะทุกคนอยากจะใจเร็วใช่ว่าที่ผิด
อ๋อใจเร็วใจเร็วอยากเร็วโอ้โอ้
หรือเลือกความถี่ที่ผิดเช่นการลอกหน้า
อืมครับ
บางคนก็บอกว่าเออช่วยผลัดเซลล์ผิวดีกว่า เพราะว่าเรา เรา เราเชื่อว่าการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจะช่วยทำให้มีการผลัดเซลล์ผิวที่ดีมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เซลล์ผิวใหม่เนี่ยฟื้น
ครับ
ฟื้นขึ้นมา
ครับ
เพราะนั้นเราก็พยายามช่วยมันแต่ว่าความถี่
ครับ ขอโทรศัพท์หน่อย
สำคัญ
ครับผม
นะคะ เพราะว่าการผลัดเซลล์ผิวเราก็ต้องรู้ว่า
ครับ
โดยปกติผิวของคนเราเนี่ยมีการผลัดเซลล์ผิวทุกๆ ยี่สิบแปด วันหรือประมาณ หนึ่ง เดือน แต่เราพยายามเร่งโดยการใช้
ครับ อื ม
ใช้ครีมที่ไม่ ไม่ ไม่เหมาะ
ครับ
หนึ่ง สอง ความถี่บ่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งทำให้
อ๋อไป ไปให้มันช้ำอ่ะพูดง่ายๆอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องอันเนี้ยมันก็หลายเหตุผลมากนะคะ ที่ทำให้คำตอบก็เลยออกมาว่าทำไมถึงไม่ดีสักที
ครับ
ทำไมถึงไม่หายสักที ทำไมดูดูทำท่าเหมือนจะดีแล้วกลับมาเป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เริ่มต้นเป็นวัยทองมีผลไหม ผมว่ามีนะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าวัยทองมันคือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน
ถูกไหมอืม อื
นะคะ การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเนี่ยมันมีผลมากด้วยอยู่แล้ว
ม มา แสดงว่าคนที่วันนี้ไม่เป็นฝ้า
นะคะ
อนาคตใช่ว่าคุณจะไม่มีโอกาสเป็นฝ้านะ
ใช่ ใช่
ถูกไหมครับเหมือนสิวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ไม่เป็นสิว พรุ่งนี้อาจจะเป็นมะรืนนี้อาจจะเป็นก็ได้อ๋อตักซักประวัติอืมครับ
ใช่ค่ะอืมเหมือน เหมือนกับหลายคนอ่ะชอบ ชอบมาถามว่า
ครับ
เออ หน้าแบบเนี้ยเป็นรอยดำแบบเนี้ย
ครับ ครับ
อันนี้คือฝ้าเลื่อนหรือฝ้าลงคะหมอซึ่งบอกได้เลยว่าใช้วิธีการดูหน้าและบอกเนี่ยไม่ได้
เออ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 ใช่ใช่
วิธีการที่เขาบอกเนี่ย เอ่อ ก็ควรจะต้องใช้วิธีการถามหรือการ ถ้าภาษาแพทย์คือการซักประวัตินั่นเอง
ซักประวัติครับ
แล้วก็ดูว่า มีประวัติจากแนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุจากอะไร แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ตัวเองเจอมาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันเป็นประวัติที่สาเหตุมันมักจะมารวมๆกัน มันไม่มีใครหรอกค่ะมันมาคนใดคนนึงเนี่ยมันมาแค่โดดๆแค่อย่างเดียว
อืม หลาย ๆอย่างรวมกันอ๋อ ยังไม่เคยเจอ
มันค่อนข้างยากอะโดยมากมันก็มา
น้อยน้อยอืม ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเวลาการที่เราแนะนำให้เขาดูแลเนี่ย เรามักจะดูบอกแนะนำให้เขาดูแลแบบรวมอยู่แล้ว
ครับ
คือถ้าเกิดคนนี้มีปัญหาแล้วมีบังเอิญมีสาเหตุเรื่องของฮอร์โมนด้วย
อะฮะ
นะคะ ก็ก็แนะนำให้เรื่องของการดูแลเรื่องของไปดูเรื่องของยาว่ามันเหมาะสมไหม เช่นยาคุมกำเนิดตัวนี้มันโอเคไหม
อือ ๆ ๆ
หรือปรึกษากับคุณหมอทางด้านสูตินรีเวชว่ามีตัวยาที่ตัวยาฮอร์โมนต่ำกว่านี้ไหมหรืออะไรด้วยนะคะ
ครับ อืม
แต่ว่ายังไงเรื่องของแดดเนี่ย absolutely แล้วร้อยคนก็ต้องร้อยคนต้องป้องกันอยู่แล้ว
มีผลแน่นอน
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกคนนี้จะต้องเลือดเท่านั้นไม่ใช่ฝ้าแดด
ครับ
คนนี้ต้องเป็นฝ้าลมเท่านั้นไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะทุกคนเนี่ยต้องเจอแดดแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวหมอเองแล้วเนี่ยหมอจะแนะนำว่าเรื่องของแดดเนี่ยยังไงก็ต้องป้องกัน
อ้อ ๆๆ ครับ ครับ ครับ
ดูให้ออกว่ามันใช่ฝ้าหรือไม่
อื
หรือมันไม่ใช่
ม
หรือมันเป็นอย่างอื่นอันนี้อันนี้อันนี้จำเป็นกว่า
อาอ๋อมี มีด้วยเหรอครับ ฝ้าจริง ๆ หรือฝ้าแอบแฝง
ใช่ หรือมันไม่ใช่แต่มันเป็นอย่างอื่นเช่นมันเป็นกระลึกอะไรเงี้ย
อ๋อหรืออาจจะไม่ใช่เลย
อันนี้อันนี้น่าสนใจกว่า
ครับ ครับ
นะคะ อันนี้น่าสนใจกว่าการที่จะแบบว่าฝ้าเลือดหรือฝ้าลมคะ อันนี้มันไม่ มันไม่น่าสนใจ
อ้อ ๆๆ แล้วหมอวิธีการสังเกตอะครับ
คืออาจ
เอาเอาคร่าว ๆ คร่าว
ฝ้าก็มักจะเป็นปื้นที่ค่อนข้างดูตื้นๆ
ๆครับ
แล้วก็เป็นสีน้ำตาล เป็นปื้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระลึกเนี่ยมันมักจะเป็นจุดที่ค่อนข้างดูลึกลงไป
อ๋อเป็นปื้นสังเกตได้ง่าย ครับผม
แล้วก็ออกจะเป็นออกจะเป็นสีดิบๆแล้วออกสีเทาๆมากกว่าแล้วมักจะอยู่
เทาๆอา
ข้างโหนกแก้มสองข้าง แต่ถ้าเป็นฝ้าเนี่ยมันอาจจะเลยเข้ามาข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นกระเนี่ยมันก็จะอยู่กระลึกนะคะกระลึก
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นกระทั่วไปมันก็จะเป็นเหมือนกระฝรั่งอะค่ะมันก็ทั่วไปเป็นสีน้ำตาลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ทั่วไปอ๋อครับผมครับ อ๋อ ต้องดูให้ออก
ใช่ อันนั้นสำคัญกว่า
อืม หรือว่าเป็นกระ
ใช่ค่ะ
หรือเป็นทั้งฝ้าและกระ
อ่าใช่
ถูกไหมครับ เพราะหลาย ๆ คนแบบว่า เฮ้ย ตรงนี้จางแล้ว แต่ทำไมตรงนี้ยังไม่หายสักที
ถูกถูกถูก
อ้าวก็นี่มันกระนี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับอืม
ค่ะ อาจจะยากแล้วก็ต้องใช้
ครับ
skill ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยความชำนาญในการดูนิดนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ประสบการณ์ อืมครับผมครับผมครับ ไอ้คำว่าหายเนี่ย มันมีโอกาสถ้าคุณเข้าใจว่ามันมาอย่างไร แล้วมันจะไปต่อได้อย่างไรนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม
ลาชูเล่มีใบการันตีรับรองความปลอดภัย และนวัตกรรม ทั้งในไทยและต่างประเทศ ลิขสิทธิ์นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส มีมานานมากกว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ สำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ ส่งฟรีทั่วประเทศ ของถึงภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการ ยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช แอล ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ แบบ อี เอ็ม เอส ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ